พี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ สวัสดีครับ เราสวัสดีกันมาแรกพบกัน สวัสดีกันก่อนที่จะจากกัน ทีนี้พบกันในครั้งนี้นั้น ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดียิ่ง เพราะโอกาสเช่นนี้นั้นมันไม่มีขึ้นบ่อยครั้งนะครับ ทีนี้เมื่อมาพบกันแล้ว กระผมนั้นไม่มีอะไรที่นำมาฝาก นอกจากนำนิทานมาเล่าสู่กันฟัง ที่เราเล่าแบบมีภาพประกอบ ก็เรียกรวมๆ กันไปว่าการแสดงหนังตะลุง ทีนี้การแสดงหนังตะลุงสมัยใหม่กับสมัยเก่านั้นมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนักเขียนนิยายในสมัยเก่านั้น ก็จะเขียนตัวโกงในท้องเรื่อง ก็มักจะเขียนเป็นยักษ์เป็นมาร แต่จริงๆ แล้วยักษ์นั้นมันไม่มีตัวไม่มีตนนะ ไม่ว่าจะเป็นยักษ์วัดแก้วหรือยักษ์วัดโพธิ์ เพราะนั้นสิ่งของแทนจินตนาเท่านั้นก็แทนความโลภความหลงของมนุษย์ ทีนี้นักเขียนนิยายในสมัยใหม่นั้น ก็จะเขียนตัวโกงในท้องเรื่อง ก็จะเขียนเป็นนายพรานและนายพล เพราะคนของบ้าน มาวอดวายในชีพในพริบตา ล้วนแล้วเป็นบทในฝันในคนทั้งสิ้น แก่นักเขียนนิยายทุกยุคทุกสมัย ก็เขียนอะไรมักจะไม่คลาดเคลื่อนกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่ ก็เขียนอะไรแล้วโดยไม่มีโอกาสได้เสียงหรอก คืนนี้ก็เช่นเดียวกัน กระผมจะนำนิยายครั้งเก่าครั้งใหม่มาเสนอแด่ท่าน ในนิยายที่ชื่อเรื่องว่า ลูกชู้ลูกรัก ลูกชู้ลูกรัก ฉากแรกของนิยายเรื่องนี้ เราจะขอดูที่พื้นกรอบภาพฐานนี้ว่าเป็นสถานที่ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เจริญแล้ว ที่นี่เขาเรียกว่านครวัชนะประเทศ องค์ราชกษัตริย์ผู้ปกครองพระนครนี้ก็คือท่านกษัตริย์เพชรรัตน์ และพระแม่นางปัทมาผู้เป็นพระบรมราชินีนาถ ซึ่งครองอยู่ครองรักกันมาเป็นเวลา20 กว่าปีมาแล้ว จึงได้มีสักขีพยานรักถึงสองพระองค์ ผู้พี่นั้นเป็นราชกุมาร ให้ชื่อว่าเจ้าฟ้าชายเกษดา ส่วนผู้น้องนั้นเป็นราชกุมารี ให้ชื่อว่าเจ้าฟ้าหญิงรัชนีกร ซึ่งตอนนี้ทั้งราชราชการนั้นย่างเข้าสู่วัยหนุ่มแล้วก็วัยสาวแล้ว แต่คนนั้นเป็นราชกษัตริย์เพชรรัตน์และแม่นางปัทมาคู่พระทัยเป็นยิ่งนัก แต่คนนั้นชื่อว่านายได้เหตุใด ท่านผู้ชมวันนี้พระองค์ทั้งสองมาพร้อมหน้าที่สำนักเรือนหลวง ก็จะคุยกันเรื่องอะไรก็ติดตามนิยายของเราต่อไปสิครับ เราก็จะเพลินจากให้ฟังท่ามกลางไปเลยครับนะครับ สวัสดีครับ จากกระผมคลิ้งน้อยและคณะภูมิใจเสนอ นิยายหนังตะลุงเจ้าสมศรี มีนางลอยวัชราชธานี ตั้งฐานถิ่นกับการนมนานมา องค์ราชาเพชรรัตน์ฉัตรแก้ว จึงเพลิดเพลินบัลลังก์ตั้งยศถา อยู่คงคู่ราชินีคู่รัฐพระแม่นางปัทมา กษัตรารักหวงดังดวงใจ มีปราสาทเคียงคู่อยู่หลายองค์ ทั้งรูปทรงไตรสถานวิมานใหญ่ สลักรูปเรียงรายเป็นลายไทย ราวบันไดนาคปรกกนกทาน รูปกินนรฟ้อนรำทำทีท่า รูปยักษายืนยามอร่ามตา เหลาไม้ดอกไม้ประดับประดับไว้เพื่อจะได้เป็นบันเทิงใจ ดอกยี่โถชมพู ดอกกุณฑา ดอกชบาสารภี ปลีไหว กลิ่นหอมหวนทวนลมสมฤทัย ดอกหอมเคยจริยาตาสายลม องค์ราชาโสมนัสตรัสมิออก ลูกขี้ครอกตัวช้ามาผสม ราชินีอุราภาพร้อมชม มันก็ข่มเจตนาจะฟ้าชาย ได้ไปศึกษากับนาคาพระโกษา แต่เลิกลาหลีกลี้หลบหนีหาย จอมจรัญกลับหลังกลับมาวังไพร ก็แล้วนำเรื่องร้ายมาปรึกษา พระองค์ราชินี ว่าจอมเจ้าจอมไพร ไทยวี ตอนน้อยไทยวี ปฐมาสุดที่รักแห่งเรา เพคะทูลกระหม่อม ฉันนี่ภูมิใจที่สุดนะ ที่พี่น้องประชาชนภายในนครวัชนะของเรานั้น ก็ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ก็ได้ประกอบสัมมาอาชีพสร้างสรรค์ จนได้มีแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเกิดขึ้นแก่ภายในพระนครของเรา แต่ถึงแม้พี่น้องประชาชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขยังไง แต่กษัตริย์อย่างเราก็ยังมีวัยกลุ้มพระทัยนั่นแหละ มีเรื่องอะไรไม่ทราบเพคะทูลกระหม่อม ที่ทำให้ทูลกระหม่อมนี้ไม่สบายพระทัย ก็จะเรื่องอะไรสิกันนะ มนุษย์เราไม่มีเรื่องไหนที่จะทุกข์ใจมากไปกว่าเรื่องลูก ทูลกระหม่อมนี่ทรงกลุ้มพระทัยเรื่องลูก ใช่ และลูกของเราคนไหนที่ทำให้พระองค์นี้ไม่สบายพระทัย ก็จะคนไหนสิกะ สำหรับรัชนีกรแล้วไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่อะ แต่ก็เจตนาตัวดีลูกของเธอสิ ตัวดีลูกของหม่อมฉัน ใช่ แต่อย่าลืมนะ ก็เป็นลูกของทูลกระหม่อมด้วย ใช่ ถ้ามันเป็นลูกของฉันด้วย แต่คงไม่ใช่นิสัยย่ำแย่แบบนี้ โบราณได้กล่าวไว้แล้วว่าลูกไม้มักจะตกไม่ไกลต้น แต่ทำไมที่ไอ้เจตนาใช้นิสัยผิดกับฉันมาก เรื่องนี้คิดว่าเธอน่าจะสวมคอกับฉันหรือกระมัง เอ๊ะ ไอ้การที่เธอมาพูดแบบนี้ก็ดูถูกหม่อมฉันน่ะ ฉันไม่ได้ดูถูกเธอ ฉันพูดในความเป็นจริง แต่มันยังกล้ายืนยันได้เลย มันจะไม่เคยยุ่งกับผู้ชายคนไหนแม้แต่น้อยนิดนี่เธอ แต่มันไม่เคยมีแมวตัวไหนหรอกนะ ที่มันจะกล้ายอมรับความจริงอะ ยกเว้นจากเราจับปลาปิ้งนี่ที่ปากแมว แมวมันจึงยอมรับอะ แต่มันยังกล้ายืนพอเถอะ เห็นไหม อุตส่าห์ส่งเสียเดินทางให้ไปศึกษาเล่าเรียนท่านอาจารย์กูสา แต่มันไม่รักในการเรียนหนีกลับมาเสีย หลังจากหนีการเรียนกลับมาแล้ว มันไม่เคยสนใจเรื่องงานบ้านงานเมือง เที่ยวเตร่เฮฮาขี้เหล้าเมายาค่ำไหนนอนนั่น มันสร้างแต่ความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชน ทีนี้เธออย่าลืมนะ ว่าเรานี่คือผู้นำของพี่น้องประชาชน ทีนี้เมื่อลูกเราไปสร้างความเดือดร้อนเอง เราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะ ที่ลูกเราก็ยังงอนต่อโลก บางทีพอเถอะ ไรนิดไรหน่อยก็งอนต่อโลก พวกก็แต่ละเบื่อรำคาญ งอพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ว่าไม่ถูก พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ลูกบัดซบ พระจอมภพจักรพงษ์วงศ์กษัตริย์ คลื่นชีวิตถาโถมโทมนัส พระองค์ตรัสเสียงเศร้าคราวน้ำตา หวังให้ลูกได้ดีมีอนาคต แสนใสจดโดยงานการศึกษา พรหมลิขิตชีวีพระบิดาก็จะตั้งราชาเพชรรัตน์